สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU NINE Channel นะครับ นี่ดูสีฟ้าอะไรกันอยู่เนี่ย เอาเลยเอาเลย มาดูบ้านแอดชิดนะครับ เสร็จแล้วนะครับเนี่ย ฝุ่นมาก ดูนะครับบ้านที่หนึ่ง โอ้น้ำแข็งใสมาเสิร์ฟนะครับตอนนี้
ป้าใส่ถ้วยนึงกับพ่อกับลุง
ใส่
นี่เลยครับ
เอาด้วยกันครับเอาด้วยกันครับให้กินเย็นๆให้กินเย็นๆตอนเช้า
มาตามสีเสื้อเลยอ่ะ
วันอาทิตย์สีแดง เอาพี่นี่
ไปพี่เน่ง เอาเหลือ
เดี๋ยวทำมาให้เพิ่มมีเยอะแยะ เอ็มเอาไหม
อิ่มแล้ว
เขาไม่กินของหวานเขาไม่กินของหวาน
อ๋อ
อิ่มแล้ว
เดี๋ยวมาให้เดี๋ยวมาให้เยอะอยู่
นะครับ
ทำเอาไปแจกขึ้นบ้านใหม่พี่อ๋อด้วย
พี่นิวมากับความหวาน
ทำไปให้พี่อ๋อแล้วก็ทำมาฝั่งนี้ด้วย
ขอบคุณนะครับ
เบื้องหลังนะครับ
เติมความหวาน ก่อนทำงาน
ซิลิโคน
เอ๊ะก็สี
ราคาประมาณสำไหนติด
ซิลิโคนสะค่ะ100 100
มา100
หลอดละ100ครับ
เพิ่มซิลิโคนเนี่ย
ซิลิโคนขาวอ่ะ
ซิลิโคนยิงขอบประตูหน้าต่าง มันจะมีสีขาวกับใสแค่นั้นเอง ใสกับขาวขุ่นเหมือนนมเนี่ยมันนมข้น
มันกันฝนโยนปะ
พี่เน่งครับ
เดี๋ยวสื่อสีเทามาติด
ครับ
สีเทา
เห็ดปก บอกว่าเมียเอาไปนี่เอาไปนี่
เดี๋ยวจะไปเบิ่งเอา
ข้างหน้าก็เอานั่นนะแผ่นเย็บซ้ำนะมันจะได้ไม่โดนฝน เวลาเปิดสาย
นี่ครับ สายบุญนะครับ
สวัสดีครับผม
มาตอนไหนครับสายบุญ
ระวังระวังสีก็ไม่เปิด
ขึ้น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 
มาสาย
ขึ้นกล้องขึ้นกล้อง
เพิ่งจะซักผ้าเสร็จ
อ๋อ
ผ้าตั้งแต่ทำนาภาษายังไม่เสร็จยังไม่ซักเลยเพิ่งจะซัก
บรรยากาศล่าสุดนะครับที่บ้าน
กันความร้อนไหมพ่อ
พี่เหน่งนะครับ เดี๋ยวจะไปซื้อของเนาะ
แก ก็ลูกเขยกันมาก็ปล่อยให้ลูกเขยไปทำมา
ไปซื้อไอ้ผนัง
อยากดันลูกเขย
ทา แต่อันนี้นะมันใส่เข้าไปแล้ว
นมไปกินคนละแก้วมีกินเช้าเย็นแก้วเอง
กันฝนได้ความมั้ย
ถ้าไม่เทให้มันไม่เห็นมันลืม
ถึกน้ำเอียงมันเช็ดได้สกปรก
กันฝนกันร้อน
ผมจะทำ แค่ข้างนอกอย่างเดียว
ไปดูวัสดุก่อนว่ามันมี สวยๆข้างนอกไหม
เนี่ยบรรยากาศล่าสุดที่หน้าบ้านพี่เหน่งครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าบ้านพี่เหน่ง
นี่บอกว่าออกของกันนะ ยังใส่บ้างหันนะเป็นบ่
เดี๋ยวนี้วางล็อกของจะได้พ่อที่จะต้องปลอดภัยเกิน
แอซิดแอซิด ยกซอยสางมันหน่อย ยกได้อยินมา
ไหนเบิร์ด
มันเลยยิงข้างในเหรอ
ติดอีกครับข้างในครับ ติดนอกใน ดีแล้วมันยังติดแผ่นไง
ข้างในมันง่าย
ข้างนอกก็ไง
เพราะมันอันนั้น
มันแผ่นเสมอเดียว
แปะแปะแผ่นเสมอกันอยู่แล้ว
คุยกันแล้ว ลายเขาเลยติดแผ่นนะ <laughs> เอามีบล็อกก็ได้จ้ะ
ประมาณลังนี่แหละ
โอ้พอเอาแต่ประมาณลังนะ
ได้ยินไหมพี่ทิศ สร้างถามว่าเอ๊ะตกลงติดค่าวอลเปเปอร์นี่คุยกันแล้วบอสร้างถาม จะประมาณลังนี่แหละ
ประมาณลัง
ประมาณลังนี่แหละ
อ๋อพี่นิวจะเป็นคนติดเหรอ
ฮะ
พี่นิวจะ
โอ้ยแล้วแต่เราอะนะเอาราคาพ่อให้มันเข้าหูเขาไว้
โอ้ยประมาณลังกับพอติดแล้ว
พ่อติดอยู่นี่ครับ
โอ้ยเฮาก็กินหมด
เหมือนร้านพี่ก็ทำเองทั้งหมด
สวยสวยมาก
พี่ติดเองหมด
ผลงานมีผลงานมี
ผลงานเราชัดเจนอยู่แล้วบิววินมันชัดเจนอยู่แล้วอะนะ
นี่นะครับ
นี่ก็แล้วแต่พื้นแล้วแต่พื้น
ข้างในห้องเดี๋ยวสีชมพูแม่งดอกลูกสาวมักสีชมพู
มาแพงหรอนั่ง
ค่าติดเด้
โอ้ยปลามากินผู้เดียวเอามากันกินน้ำกันเอา
กินน้ำกันนี่ก็
ไปหา
เอาไปเอามาพูดให้อันนี้กิน
ผู้เรียนนะพวกผู้สาวขวดดอก
คอยหาพ่อได้กุญแจบ้าน
ใกล้อยู่แล้วเห็นอยู่
มันมีสามกุญแจหรอพี่ชิดเจ้าก็กระจายไว้
สอง
แต่เนี่ยมันเฮียเดี๋ยวน้องสิไปปั๊มไว้ให้อีก
ไปกี่แล้วสมัครอยู่
ตัวนี้มีสองอ่ะ
สรุปหัวเจ้าหันไปทางไหน นี่หันไปนี่ก็ได้อันนี้มันจะเป็นทิศตะวันออก อันนี้จะเป็นออก
ไปห้องนี้ เดี๋ยวจะแม่นอนห้องนี้ เข่าห้องนี้
พอจะหันไปทาง
แล้วมันต้องเข่าทั้งนั้นดิ
หันทางนี้มันเป็นทิศตก
อันทางทีมก็ต้องเข้าลงทุนแล้วครับ ทางตีนแล้ว
เพราะใครเอาประตู
บ้ากุญแจล็อกมันอยู่ทั้งบุญดิ กุญแจล็อกมันอยู่ทั้งบุญ
เตียงใหญ่เห็นป่ะ6 ฟุต
เดียวกันสิไปเอาเตียงใหญ่เด้
เอาเพื่อนมีคนมา
เตียงมันจะอยู่กึ่งกลางห้องเพราะว่ามันชิดกับว่าได้มันสิประตูเข้าประตูออกทั้งหมด
แมน อาตี นอนทั้งนี้ก็ได้มันหัว
เรียบร้อยแล้วแล้ว
เตียง
หันใส่ส่วนโพด
บ้านนอกถนนไหม
ทิศตะวันตกพอดี เราจะไปเห็น นอนทางใดก็ได้แต่อย่านอนทางตก ใต้ก็ยังคือนี่ ตก นี่ตกใต้ตกกับใต้นี่ มันเฉียงเฉียงพี่ก็ใจว่ามันบ่ตรงมันบ่เป็นออกตกเหนือใต้
อันนี้ตั้งแต่เห็นปะ
อันนี้น่ะทิศตะวันตก
เนี่ย
เวลาฟ้าที่ตกมันสิตกเฉียงเฉียงมุมนี้ เฉียงมุมใจเอ็มยืนออกไปเนี่ยมันสิเป็นตก
ตกพี่
นะแม่
หามันหัวมาทางนี้
แม่น อันตกอันนี้ออกนี่เหนือใต้
เจ้าก็ต้องหันไปพี่แล้ว
เฉียงเฉียงเจ้าต้องเฉียง
อันนั้น อันนั้นของน้ำในทางคุณเลย
หันมาทางนี้
ได้
ใต้
ใต้ เนี่ยเหรอ ตะเวนขึ้นทางนี้ ตกทางนี้
ออกตก
เหนือใต้ ออกตก
ทางนี้แหละ แต่มันสิตกให้จังไหนก็คือเก่าก็ประตูมันหลายตรงประตูก็บ่เป็นหยังแต่ว่า ทิศนอนคือว่าหั่นแหละ ทางที่ดีก็บ่ออกบ่นอนทางใต้กับนอนทางตก
พี่อ๋ออาหารหน่อยพี่
เออนั่นไง
แล้วแต่ทางสะดวกแต่ จะแล้วแต่หรอกวะอันนี้แล้วแต่พี่ชิดอยากหันทางใดก็แล้วแต่
เราเป็นคนมาเดินที่ ตอนไปกวดห้องอาหารที่ตะวันตก เพราะว่าอย่างไรบ่
แต่ถ้าตามที่ดีน่ะ
ถ้าตามนั่นจริง
คือเขานอนบ่ให้ตีนทะลุประตู จริงคือนอนคือคนตาย
ไม่ตีนหาประตูเลย
บ่ให้ตีนถ้าเจ้าหันหัวไปทางนี้ตีนเจ้ามันออกประตูเลย มันก็มีแต่หัวนี่กับหัวน่ะแหละเจ้าเลือกได้ค่ะ คือฝั่งนี้กับฝั่งนั้นคงเป็นแต่นอนหันออก แค่นั้นแหละ